โอ้ก็มุนแรกเหรอ ป้า ดอกเร็วดอกเร็วกว่า
ซ้ายหรือขวา
ได้ได้หมดครับ
ดี
ว่าแต่จะอย่าลงข้างล่าง
พี่ขอกุญแจ
เห็นแล้วเสียบกูหลาบบาดเห็นแล้ว
ทำทำคุณคุณมาอยู่น้ำเหล่าน่าได้จ่ายเงินคุณคุณคุณ
เปียกมองได้ละแกมันบาด
แกแล้ว
อยู่ใส่ผู้อยู่ทางหลังอยู่ทาง
นั่นแหละพุ่มแดงนะพุ่มแดงว่าพุ่มแดง
กุญแจ
แก
เฮ็ดพุ่มไหนแดง
หมูจะเข้ามาหมูนั่นเขาก็ได้ไปกิน
นั่นละ สตาร์ทบ่บาดนี่
ได้เลยครับหมุนมา
ยาขับเด้อ
ก็คือเวลาเราอะ เวลาที่แบบ เรากดเนี่ย เราจะไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ เราเหรอครับเวลาพี่พี่ขวัญเนี่ยจะเชื่อมหรืออะไรเนี่ยพี่ไม่ต้องถอดขั้วแบตก็คือหมุนแค่นี้
โอ้หมุนปิด
ตัวนี้ก็สตาร์ทรถไม่ติดละก็คือตัวนี้ตัดไฟครับมันมีคัทเอาท์ตัดไฟ แต่ว่าเวลาพี่สมมติเชื่อมอะไรเสร็จเหมือนเราแต่งรถเราเชื่อมอะไรเสร็จเนาะเรามาหมุนตัวนี้ก็คือสตาร์ทติดถ้าเกิดตัวนี้เราอยากปิดตอนคือก็สตาร์ทไม่ติดนะเขาตัดไฟหมด ครับแล้วก็ อ่าตัวนี้กระปุกพวงมาลัย power ใช้น้ำมันไฮดรอลิกเบอร์หกแปดอย่าใช้น้ำมันพวงมาลัยนะครับเพราะว่าน้ำมันรถยนต์กับน้ำมันรถไถไม่เหมือนกันต้องใช้ไฮดรอลิกเบอร์หกแปดแต่นี่คือกระปุกพวงมาลัย ส่วนตัวนี้นะครับเวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพี่ขวัญเติมตรงนี้หรือเติมตรงนี้ก็ได้แต่เราตรงนี้ก็สะดวกดีแต่ทีนี้เวลาถ่ายก็คือใต้ท้องอ่างจะมีคลิปวิดีโอให้ครับ ครับอันนี้ก็เป็นกรองน้ำมันเครื่อง ตัวนี้กรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่ากรองโซล่าตัวนี้ที่วัดน้ำมันเครื่องนะครับ
อ๋อตรงนั้น
ใช่ครับเห็นมันมีก้านเหมือนรถยนต์เลยอันนี้เขาวัดมาให้ละมันจะมีก้านอยู่สองขีด
คือชั่วโมงแรกที่เปลี่ยนเท่าไหร่
อ่าจริงๆเนี่ยเขาจะให้เปลี่ยนทุกสามร้อยแต่รถใหม่อ่ะเขาให้เปลี่ยนร้อยชั่วโมงแรกร้อยชั่วโมงแรกเปลี่ยนเฉพาะน้ำมันเครื่องแต่ถ้าเกิดต่อไปทุกเขาเรียกว่าของเหลวชุดใหญ่จะมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิก
น้ำมันเครื่องคือคือเบอร์ปกติธรรมดา
ใช่ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ครับน้ำมันเครื่องแต่เดี๋ยวพี่ขวัญมีอะไรต้องถามผม
ตอนน้ำมันเครื่องใส่ยี่ห้อยังครับ
ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับแต่เบอร์ต้องตรงก็เบอร์ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ปั๊มนะครับจะเป็นปั๊มหน้าปั๊มหลังเหมือนว่าเวลาพี่ขวัญใช้รถแล้วใบมีดมีปัญหา ข้างหลังยังใช้ได้อยู่หรือข้างหลังมีปัญหาข้างหน้าก็ยังใช้ได้อยู่เพราะปั๊มมันแยก ครับ
แยกเพื่อนบ่
ก็คือแยกหน้าแยกหลังแค่นั้นเองครับ คือบางตัวเขาจะเป็นรุ่นเดียวกัน
แต่ปั๊มตัวเดียวกันอ่า
อืมเพราะถ้าเกิดพังก็พังด้วยกันหมดแต่นี่เขา
แต่ตัวนี้มันมันมันแยก
แยกให้ฮะหน้าหน้าหลังแค่นั้นอ่าถูกครับอย่างที่พี่พงศ์นะครับ
ปั๊มหน้าปั๊มหลัง
ไดสตาร์ทไอ้นี่ไดชาร์จ ครับ อันนี้ก็เลขเครื่องเลขเครื่องที่ ตัวนี้เป็นกรองไฮดรอลิกครับ
กองให้
ใช่ครับ นี่ก็คือชุดใบมีดที่ อ่า ตัวนี้เป็น พี ที โอ พี ที โอ พี่ขวัญเนี่ยก็คือใช้พวกโรตารี่ พวกเครื่องตัดหญ้าก็ต้องตัวนี้ตัวนี้ขันน็อตออก อันนี้เป็นแค่ฝาครอบ อันนี้ก็หางลาก
อ๋อตัวนี้ฟ้าขอบ
ใช่ครับว่าหางได้ในระดับที่ต้องการละ
อ่า
พี่กดล็อกเลย ก็คือพี่ขวัญดันลงก็คือสมมติพี่พอใจละสามสิบเซน
ครับผม
ยี่สิบเซนอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันก็ล็อกของมันมันเราไม่ต้องทำอะไรแล้วเราขับไปไอ้นี่ four wheel นะครับ four wheel ก็คือดึงขึ้น
อืม
ครับ ตัวนี้ก็คือขับสี่
ลงก็คือสองสี่
ครับขับสอง
โอเค
แค่นั้นครับ แต่ถ้าเกิดพี่ขวัญเหมือน ถ้าเกิดเรายังใส่แล้วมันมันไม่ลงเนี่ยไอ้เนี่ยต้องขยับเดินหน้าถอยหลังหน่อย เพราะบางทีเฟืองมันยังขบกันอยู่ มันเป็นปกติครับ แล้วก็ พี ที โอ จะอยู่ฝั่งนี้ พี ที โอ เนี่ยเรา พี ที โอ ตัวนี้มันเป็นคลัตช์สองชั้นนะครับ ก็คือคลัตช์สองชั้นเนี่ยคืออะไร เวลา เราเหยียบคลัตช์ทีเดียวเนี่ยมันจะได้แค่เกียร์หลักก็คือมีช้ามีเร็วมีเดินหน้าถอยหลังหนึ่งสองสามสี่แต่ทีนี้เราอยากให้อ่าโรตารี่มันหมุนนะครับ ก็คือยอยหมุนอ่ะพี่ต้องพี่เหยียบคลัตช์พี่เหยียบไปอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะเข้าได้แค่เฉพาะเกียร์หลัก ทีนี้พี่กระดกขาขึ้นมานิดนึงเหยียบซ้ำลงไป ยอยเนี่ยแล้วพี่ก็เลือกความเร็วของโรตารี่มันจะมีห้าร้อยสี่สิบกับพันนึงก็คือมีช้ามีเร็วอ่ะ พี่จะเลือกก็คือมันถึงจะหมุนไม่งั้นยอยไม่หมุนนะ เขาเรียกเรียกว่าคลัตช์สองชั้น
คือเราถอนมานิดนึงแล้วค่อยย้ำไปไหม
อ่ะถูกครับพี่ผมพูดถูกก็คือเดี๋ยวผมพาลองหมดนะครับ ผมอธิบายเบื้องต้นนะก็คือเหมือนรถยนต์เป๊ะหมดเลย ก็คือเวลาเราเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์นี่คือมีช้ามีเร็ว
ตัวนี้ซาเร็ว
ครับดันหน้าคือช้าลงลงหลังคือเร็ว ทุกอย่างต้องสามตัวนี้ต้องว่างเหมือนกันหมด
ตรงกลาง หางถูกกอง ไม่ต้องลงหางไม่ต้องลง หางไม่ต้องลง หางไว้หางมัน แต่ต้องกระเจ้าหัว